Thailand is your girlfriend, but Philippines is your wife. Guys like to go to Thailand because of their good food and fast women. But Tigers don't speak English, they don't really like foreigners, and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English. We love foreigners and we're relational. Filipinos are going to treat you like a king and make you very happy. You can date Thailand, but you're going to marry the Philippines.
สาวฟิลิปปินส์โปรโมตตัวเอง หาชายมาแต่งงานด้วย ด้อยค่าสาวไทยว่าสาวไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่สาวฟิลิปปินส์เก่งภาษาอังกฤษ และสาวฟิลิปปินส์ก็มีความจริงใจ ถ้าคิดจะแต่งงานกับสาวสักคนหนึ่งขอให้เลือกสาวฟิลิปปินส์สาวไทยใจง่าย สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ๋าที่มาอ่ากดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ผู้ชายที่ชอบไปเที่ยวประเทศไทยน่ะ ก็ไปเพราะว่าอาหารไทยน่ะอร่อย แต่ผู้หญิงไทยน่ะใจง่าย สาวไทยก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ หากพวกเธอชอบชาวต่างชาติ สาวฟิลิปปินส์เนี่ยรักชาวต่างชาติอย่างจริงใจ ไม่เหมือนกับสาวไทย สาวไทยน่ะเป็นคนใจง่ายและก็ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ สาวฟิลิปปินส์คนนี้กลัวว่าชาวต่างชาติจะไม่มาแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์กลัวว่าเขาจะแต่งงานเฉพาะกับสาวไทย เพราะว่าสาวไทยเนี่ยเป็นคนมีไหวพริบและฉลาดมากกว่า เลยกลัวว่าตัวเองจะสู้สาวไทยไม่ได้ ก็เลยมาออกคลิปเตือนหนุ่มๆที่อยากจะมาแต่งงานกับสาวไทย แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือความผิดของเธอถนัดเลย ผู้ชายที่เขาจะมองดูผู้หญิง เขาไม่ได้มองดูว่าไปทำคอนเทนต์ว่าให้คนอื่นเขาแล้วเขาจะดูว่าตัวเองดี
Philippines is your wife. Guys like to go to Thailand because of their good food and fast women. But Tigers don't speak English, they don't really like foreigners, and they're more transactional. On the other hand, Filipinas speak English. We love foreigners and we're relational. Filipinos are going to treat you like a king and make you very happy. You can date Thailand, but you're going to marry the Philippines.
ในคลิปนางก็บอกว่าพวกเธอน่ะชอบทำธุรกรรมมาก ในทางกลับกันสาวฟิลิปปินส์น่ะพูดภาษาอังกฤษ เรารักชาวต่างชาติและเรามีความสัมพันธ์ สาวฟิลิปปินส์เนี่ยชาวฟิลิปปินส์น่ะจะปฏิบัติกับคุณเหมือนราชาโอ้โหและจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากๆคุณสามารถออกเดทกับสาวไทยได้แต่คุณจะต้องกลับมาแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์เห็นไหมล่ะคะโอ้โหสาวฟิลิปปินส์คนเนี้ยเธอมั่นมากมั่นเหลือเกินเลยนะคะจริงอยู่ค่ะ สาวไทยหรือว่าคนไทยเราทุกคนเนี่ยไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกันทุกคนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ประเทศฟิลิปปินส์เป็นเมืองขึ้นของอเมริกาสมัยก่อนโน้นน่ะฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะคะเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยพูดภาษาฟิลิปปิโนนะคะแล้วก็หรือว่าอนาล็อกอะไรอย่างนี้นะคะพอมาเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาอเมริกาเขาบังคับให้เรียนภาษาอังกฤษและพูดภาษาอังกฤษกันแต่เขาก็ยังมีส่วนมากที่ ใช้ภาษาอังกฤษแต่พูดเป็นภาษาฟิลิปปิโนกันอยู่นะคะพวกเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนภาษาให้มันคล่องตัวแต่แค่พอไปวัดไปวาได้เราก็ดีแล้วเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่จำยอมเหมือนประเทศฟิลิปปินส์ประเทศฟิลิปปินส์นั้นเขาจำยอมแล้วก็ต้องจำเป็นต้องทำนั่นคือความจำเป็นของพวกเขาที่เขาต้องเรียนภาษาอังกฤษค่ะนะคะ แล้วก็บอกว่า คนไทยหรือคนฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะจะเป็นสาวไทยหรือว่าสาวฟิลิปปินส์เนี่ยนิสัยก็แตกต่างกันทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นความสวยความงามหรือว่าความพร้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสาวฟิลิปปินส์ก็มีคนสวยนะคะสาวไทยก็สวยไม่แพ้สาวใดในโลกนะคะแต่นิสัยล่ะนิสัยเราก็ต่างกันอย่างเช่นสาวฟิลิปปินส์เนี่ยเชิญชวนผู้ชายให้มาแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์ไปแล้วสาวฟิลิปปินส์คนนั้นนิสัยไม่ดีล่ะจะทำอย่างไรนะคะอย่าว่าแต่สาวไทยใจง่ายแล้วสาวฟิลิปปินส์ล่ะถ้าเกิดเป็นคนไม่ดีขึ้นมาล่ะ หรือว่าเป็นคนเห็นแก่เงินขึ้นมาผู้ชายคนนั้นที่ไปแต่งงานกับเธอน่ะไม่ซวยไปตลอดชีวิตหรอกเหรอนะคะ แม่พูดเปรียบเทียบผู้ชายเนี่ยไปต่างๆนานาเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยนี้ดีกว่านะยั่วค่ะคลิปต่อไปเนี่ยเขาจะพูดถึงผู้ชายกันอย่างไร
If you don't pet a dog, it's gonna find a new owner. So, Filipinas, if you're not taking care of your man, another Filipino will. So be sure to pet him and stroke him and show him lots of affection so he doesn't run to a new owner. If you let him bark, lick you, and jump on you, and you feed him good, he's going to be excited every time he sees you, and he's never going to leave your side.
แหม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 เปรียบเทียบผู้ชายที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงในบ้านเลยนะคะ เหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่เขาจะหยิบยกขึ้นมาเลยนะคะ เขาก็บอกว่าหากคุณอ่ะไม่ดูแลหมา มันก็จะไปหาเจ้าของใหม่ ดังนั้นสาวฟิลิปปินส์ถ้าคุณไม่ดูแลแฟนของคุณ สาวฟิลิปปินส์คนอื่นๆอ่ะก็จะทำแทน ให้มั่นใจว่าคุณเลี้ยงเขาลูบหัวเขาและแสดงความรักต่อเขาเยอะๆ เขาจะได้ไม่ไปหาเจ้าของใหม่ไง ถ้าคุณปล่อยให้เขาเห่า หรือกระโจนใส่คุณ และไปให้อาหารดีๆกับเขา เขาจะตื่นเต้นมากๆ ทุกครั้งที่เจอคุณ และเขาก็จะอยู่ไม่ห่างจากคุณเลย โอ้โห อันนี้เนี่ยนะคะ อยากจะบอกสาวฟิลิปปินส์คนนี้เหลือเกินนะคะว่า ถ้าผู้ชายคนไหนที่จะไปเป็นแฟนของสาวคนนี้น่ะ คงต้องคิดหนักเลยนะ คิดมากด้วยนะคะ และถ้าเกิดเขาเปรียบเทียบคนรักของเขาหรือว่าผู้ชายที่จะไปแต่งงานกับเขาเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงเนี่ย อยากจะดูจังว่าคนไหนบ้างที่อยากจะแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์คนนี้อ่ะอย่างที่ว่าไปนะคะ คนเรานิสัยไม่เหมือนกันทุกคนไปนะคะ บางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดี แต่สาวฟิลิปปินส์คนนี้เนี่ย เธอออกมาทำคอนเทนต์แบบนี้เนี่ย คิดไหมว่าผู้ชายหลายๆคนอ่ะ เขาจะคิดอย่างไรกับเธอ แล้วยิ่งเธอออกมาอวดอ้างสรรพคุณของสาวฟิลิปปินส์ขนาดนี้เนี่ย ผู้ชายหลายๆคนหรือว่าชาวต่างชาติหลายๆคนอ่ะ เขาก็ต้องคิดแล้วว่าผู้หญิงดีๆ เขาจะไม่พูดอย่างนี้ แล้วเธอพูดเหมือนกับเชิญชวนหรือว่าให้ท่าเขาขนาดนั้นน่ะผู้ชายอื่นที่เขามีตามอง เขาก็ต้องมองดูแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มันสมควรที่จะเป็นแม่ของลูกไหม สมควรที่จะเอามาแต่งงานไหม อย่าลืมว่าสาวฟิลิปปินส์เนี่ย ถ้าคุณแต่งงานกับเขาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะหย่ากับเขาไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะคะ คนไหนที่จะแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์จงคิดหนักเลยล่ะ เรื่องนี้เนาะนะคะ ฟิลิปปินส์เป็นเมืองขึ้นของอเมริกา ดังนั้นสาวฟิลิปปินส์หรือว่าคนฟิลิปปินส์ทุกคนจึงจำเป็นต้องเรียนภาษาอังกฤษอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนถูกคนอื่นบังคับให้เรียนไม่เหมือนคนไทยเรา คนไทยเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมาตลอด เราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาชี้เหนือชี้ใต้ เราจะยืนหยุดและก็ยืนหยัดอยู่กับสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นเท่านั้นเนาะนะคะแล้วเปรียบเทียบผู้ชายมากมายขนาดนี้เนี่ย ใครล่ะเขาอยากจะมาหาคุณ แทนที่สาวฟิลิปปินส์คนนี้เนี่ยเขาอยากจะทำคอนเทนต์ ถ้าอยากจะได้ผู้ชายต่างชาติสักคนหนึ่งมาแต่งงานเขาแทนที่จะทำคอนเทนต์แบบว่าเชิญชวนให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวฟิลิปปินส์แล้วก็มาดูธรรมเนียมหรือว่าประเพณีสิ่งดีงามของประเทศฟิลิปปินส์มีอะไรที่สวยงามหรือว่ามีสิ่งที่ซ่อนเร้นในประเทศฟิลิปปินส์หลายๆคนที่ไม่เคยเห็นสิ่งที่สวยงาม นั่นสิผู้ชายหลายๆคนเขาถึงจะคิดว่าอ๋อผู้หญิงคนเนี้ยยังมีน้ำใจดียังมีความนึกคิดหลายๆคนเขาก็ยังจะโอนอ่อนผ่อนไปว่าประเทศฟิลิปปินส์ก็ยังจะน่าไปเที่ยวนะเพราะว่าเขามีอะไรหลายๆอย่างที่จะให้เราเนี่ยให้เราชวนติดตามหรือว่าชวนไปดูสาวสาวฟิลิปปินส์ก็ยัง มี ทัศนคติที่ดีแต่นี่คุณออกมาทำคอนเทนต์เหยียดสาวไทยว่าคนไทยแบบนี้เนี่ย หนุ่มๆหลายๆคนคิดหนักเลยนะคะเพราะว่า เธอเหยียดคนแล้วใครล่ะเขาจะอยากไปแต่งงานกับสาวฟิลิปปินส์แล้วเธอออกตัวแรงขนาดนี้น่ะค่าของความเป็นสาวฟิลิปปินส์จะยังเหลืออยู่อีกหรือเปล่า แล้วคิดดูให้ดีๆนะว่าสาวฟิลิปปินส์เนี่ยกับสาวไทยเนี่ยมีความสวยงามพอๆกันแต่นิสัยใจคอแล้วก็ ความแตกต่างระหว่างความคิดและ ความสำนึกนั้นต่างกันจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ